จาก สอง ล้านกว่า เหลือแค่ สองแสน กว่าๆกับคันนี้เลยครับ Volvo เอส หกสิบ ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ สีพิเศษ เบาะพิเศษ นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก Drive นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ Volvo เอส หกสิบ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนี่คือครบครันมากๆ มาดูภายใน เราได้เบาะ แบบนี้เลย ปรับ โอ้โห นี่ ปรับไม่รู้กี่ทิศทาง คือปรับได้แบบเยอะมากๆ เครื่องเสียงคันนี้ดีมากๆนะครับ รถ safe คนขับความปลอดภัย เราจะรู้เลยครับว่าเหล็กเหล็กเนี่ยคือแน่นมาก นะครับ ดูข้างหลังกว้างขวาง มีที่สำคัญมีแอร์ตรงนี้ด้วย อ่า ให้ความหรูหรานะครับสำหรับคนนั่ง ดูข้างหลังสภาพกริบมากๆนะครับ แล้วเราได้รีโมทแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ ดู ดูสภาพภายใน โอ้โห พวงมาลัยได้ multifunction นะครับ เรารับประกันเลยครับว่าไม่มีชน ไม่มีน้ำท่วม เจ้าของเก่าเนี่ย service ศูนย์มาครบทุกระยะ นะครับ แล้วก็มี book service พร้อมมากๆ กับคันนี้เลยนะครับ ยางปีใหม่ด้วยนะ เราได้ยางปีใหม่ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยดีกว่าคันนี้ ใช้ยาวๆ ก็ยังไงนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากมาดูคันนี้นะครับ หรืออยากทดลองขับนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่รถบ้านคุณภาพนะครับ ดาบวันชัยนะครับ ใครจะจัดแน้น นะครับ หรือจะซื้อเงินสดนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ